สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ตลาดแกว่งไซด์เวย์นะครับเมื่อวานนี้ตลาดเริ่มยืนได้นะฮะยังไม่ไปไหนแต่ก็ดีขึ้นนะครับแรงซื้อของ AOT เริ่มกลับเข้ามานะฮะปตท.ลงเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มทรงตัวนะครับแล้วก็วันนี้ ราคาน้ำมันทรงตัวใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ US ดอลลาร์กลับทิศมา อ่อนค่าขึ้นนะครับส่งผลให้สกุลเอเชียแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ ปัจจัยใหม่ๆไม่ค่อยมีอะไรละนะครับปัจจัยในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์จะมีการประกาศจะมีการลดภาษีก็ตลาดรับรู้ไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ขึ้นมาใกล้แนวต้านนะฮะ ตรงนี้ผ่านยากฮะแนวต้านก็แถว 20,000 กับ 800 เมื่อวานนี้ยังขึ้นอีก 8 จุดฮะอยู่ที่ 26,619 นะครับจากตรงนี้ไปลำบากนะครับดาวโจนส์ผมคิดว่าถ้าจะขึ้นก็ขึ้นเพื่อลงนะครับหรือว่าลงจากตรงนี้แต่ว่า ยังลงเป็นการพักฐานนะฮะก็คือลงแล้วตลาดเอเชียก็คงไม่กลัวอะไรเพราะว่าขึ้นมาเยอะขนาดนี้ปรับลงก็ไม่มีผลอะไรสรุปแล้วดาวโจนส์จากจุดนี้ไปขึ้นหรือลงไม่ค่อยมีผลต่อตลาดหุ้นเอเชียผลน่าจะมาจากเรื่องของUS ดอลลาร์ถ้าแข็งเกินไปอาจจะมีผลนะฮะแล้วก็ผลอาจจะมาเป็นเรื่องของราคาหุ้นแพงเท่านั้นเองแล้วก็หุ้นอยู่ในเขต overbought นะฮะตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับขึ้นมาตลอดนะครับทำให้อยู่ในเขต overbought เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีปัญหาก็เรื่องของความเป็น overbought ของตลาดนะฮะส่วนตลาดหุ้นไทยเนื่องจากปรับฐานลงมาแล้วคงจะลงต่อก็ยากขึ้นก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตลาดไทยก็เข้าอยู่ในแนวโน้ม sideway นะฮะกรอบแนวรับ 1570 กรอบแนวต้าน 1585 sideway ประมาณ 15 จุดนะฮะถ้าดูกรอบล่างหมายความว่าต่ำลงมานิดนึงต่ำลงมาก็คือ low ของสัปดาห์นี้แนวรับก็เป็น 1560 สรุปง่ายๆก็คือแนวรับจะอยู่ระหว่าง 1570 1560 นะครับแนวต้าน 1585 ผ่านยากครับนะถ้าผ่านได้ก็เป็นสัญญาณ ซื้อหน่อยซื้ออ่อนๆนะครับคือสัญญาณบวกพูดได้ง่ายนะครับเพราะนั้นจำง่ายๆก็คือแกว่ง 15 จุด 1570 1585 นะครับแกว่งกว้างหน่อย 25 จุดก็คือ 1560 1585 นะครับ สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกฮะหุ้นทั่วโลกตอนนี้ก็ทรงตัวเหมือนกันคือเริ่มจับทางไม่ค่อยถูกละนะครับเพราะว่าหุ้นแพงฮะหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับในขณะที่ ตลาดหลายตลาดจะไม่ค่อยปรับฐานเช้านี้เปิดมาตลาดเอเชียก็บวกลบเล็กน้อยนะครับก็คือ เหมือนกับงงๆ sideway นะฮะเพราะนั้นตลาดเราก็อยู่ในแนวโน้ม sideway เหมือนกันนะครับ Sideway รอบนี้ก็คงจะเล่นเป็นรายตัวผมยังมองว่าเป็นช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนหุ้นที่ขึ้นมาเยอะ นะครับแล้วก็เข้ามาซื้อหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็จากเดิมเนี่ยเวลาที่เล่นหุ้นเล่นเป็นธีมหมายความว่ามีข่าวนู้นข่าวนี้ผมคิดว่าตลาดจะเลิกเล่นประเด็นนี้ละจะเริ่มมาเล่นหุ้นที่มัน cheap valuation แล้วก็มี story หนุนระยะยาวนะครับคือหมายความว่าระยะสั้นอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ระยะยาวมันมี story หนุนนะฮะอย่างพวก DTAC นะครับที่เห็นจากเมื่อวานนี้แรงซื้อเริ่มเข้ามาที่ DTAC นะฮะ สำหรับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Perfect เมื่อวานนี้แรงซื้อ Perfect แข็งแรงฮะตัวนี้ก็มี Land Bank เยอะนะครับผลประกอบการยังไม่ดีฮะแล้วก็ตัวนี้ปีนี้ก็คาดว่า ไตรมาสแรกไตรมาส2ยังไม่น่าจะดีดีครึ่งปีหลังคล้ายๆสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีการไล่กลับเข้ามาซื้อหุ้นที่มันตกมาเยอะแล้ว ส่วนที่หุ้นขึ้นมาเยอะเนี่ยไม่ค่อยไปละนะครับ ก็เริ่มชะลอตัวลงนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นที่หุ้นเด่นรายวันจะเป็นหุ้นที่ตกมาเยอะแล้วเพิ่งขึ้นอย่างเช่น DTAC Perfect Centel Genco นะฮะไอ้พวกนี้ตกมาเยอะแล้วเพิ่งขึ้นอันนี้หุ้นที่มีสัญญาณบวกวันนี้แนวรับก็คือ1572 1568นะครับลบ4ลบ8เป็นแนวรับครับส่วนแนวต้าน1580 1585บวก4บวก8เป็นแนวต้านก็จำง่ายๆบวกลบ4กับบวกลบ8เป็นทั้งแนวรับแนวต้านนะครับ คง sideway นะฮะปริมาณการซื้อขายเมื่อวานนี้ตลาดปิด157 1576บวกไป2จุดปริมาณการซื้อขายก็ 49,000 ล้านวันก่อนหน้านั้น 66,000 นะฮะ ก็เรียกว่าปริมาณการซื้อขายก็หายไปเป็นหมื่นล้านก็อยู่ในช่วง sideway ละนะครับคือพอหุ้นเริ่มทรงตัวแรงซื้อก็ไม่กลับนะฮะ แต่เมื่อวานนี้ต่างชาติกับกองทุนกลับก็มาซื้อฮะ อันนี้ผมมองเขาเล่นค่อนข้างจะ pure technical เลยนะครับ pure technical พอหลุด new low 1570 พี่แกก็ net sell พอเริ่มกลับมายืนได้เหนือ 1570 ก็กลับมาซื้อกลับ นะเพราะนั้นดูแล้วต่างชาติกับกองทุนนี้เล่น pure technical ฮะคือ technical มีสัญญาณลบเขาก็ขายไปก่อนพอสัญญาณเริ่มเป็นอย่างน้อย sideway ก็กลับมาซื้อคืนนะฮะซึ่งอันนี้ก็เราจะได้ไม่ต้องไปตามต่างชาติกับกองทุนมากนักนะฮะเล่นตามเทคนิคจะแม่นกว่านะครับ สำหรับ อันอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ดัชนี Baltic Dry Index ปรับขึ้นมานะครับนับว่าเป็นการขึ้นครั้งแรกในรอบ เกือบหลายเดือนเลยนะฮะขึ้นครั้งแรกก็วันนี้อาจจะต้องดูกลุ่มเดินเรือตามไปด้วยเดินเรือตอนนี้ตัวที่เด่นหน่อยจะเป็น Precious Shipping นะครับไม่ใช่ TTA นะฮะเพราะนั้นถ้าเดินเรือจะซื้อ Precious Shipping นะครับสำหรับหุ้นอีกตัวหนึ่งในกลุ่มรับเหมานะครับเมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับคือตอนนี้อย่าง CK Steak ITD นวรัตน์ Sifco ปรากฏว่า STEC ดูเด่นขึ้นมาที่สุดนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับคมนาคมจะเสนอโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับอันนี้วงเงิน 1.3 แสนล้านให้พิจารณานะครับจริงๆแล้วนี่ก็ หลายๆตัวก็ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้นะฮะแต่ว่า STEC ดูจะโดดเด่นสุดนะครับนี่เพราะนั้นถ้าใครจะซื้อกลุ่มรับเหมาให้ดู STEC ก่อนนะฮะสำหรับตัว SET50 เมื่อวานนี้เริ่มทรงตัวเหมือนกันตอนนี้ต้องเล่นเร็วนะฮะเล่นลงลง long ขึ้น short ขึ้น short ลง long เลยนะครับโดยมอง SET50 นี่จะแกว่งอยู่ประมาณสัก 18 จุด กรอบแนวรับ 975 กรอบแนวต้าน 993 นะฮะถามว่าจะตีกรอบแนวรับให้มันเล็กลงได้ไหมได้ฮะก็เป็น 980 993 13 จุดฮะ นะครับหมายถึง 980 โซนเนี้ยซื้อนะครับ Open Long ขึ้นไปแถว 990 ขึ้นไป short จำง่ายๆเลย 980 long 990 short นะฮะเล่นกันแค่นี้นะครับขึ้นไปใกล้ข้างบนเล่น Open Short ลงมาใกล้ข้างล่างเล่น Open Long นะครับพูดง่ายๆอยู่ในแนวโน้มที่ Neutral ลงถ้าเป็นภาษาหุ้นก็เรียกว่าลงซื้อขึ้นขายนะครับ นะรอจนกระทั่งมันทะลุในที่สุด ซึ่งผมคิดว่า สัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างสัปดาห์หน้าน่าจะขึ้นนะฮะมองจากสัปดาห์หน้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์วันจันทร์วันอังคารเนี่ยจันทร์นี้แหละครับสภาพัฒน์น่าจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะออกมานะครับซึ่งทาง TISCO มองว่าตัวเลขจะออกมาดีกว่าที่สภาพัฒน์แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะอันนี้ก็ต้องไปลุ้นนะฮะถ้าเกิดออกมาดีกว่าคาดก็อาจจะทำให้ sentiment เชิงบวกกลับเข้ามานะครับกลับเข้ามาคือ ตอนนี้หุ้นมันขาด story ในการปรับขึ้นนะฮะแต่ว่าลงก็ยากเพราะว่าเราจะเห็นว่าวันนี้ ช่วงนี้เกือบทุกบริษัทนะฮะพอก็ทยอยประกาศ การจ่ายเงินปันผลนะฮะเพราะนั้นแถวประมาณเดือนมีนาเมษาเป็นช่วงปิด XD หลายคนก็ต้องซื้อเอาเงินปันผล เพราะฉะนั้นหุ้นลงก็ยาก นะฮะขึ้นก็ยังขาด story ในการขับเคลื่อนขับขึ้นนะฮะ PE ratio ตอนนี้ก็ถือว่าแพงนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็น sideway ไปก่อนนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะ sideway up เล็กๆนะฮะสวัสดีครับ ส่วนทองคำก็ยังไม่มีอะไรนะฮะทองคำก็เมื่อคืนนี้บวกเหมือนกันแต่บวกน้อยบวกแค่ 3 เหรียญนะฮะอยู่ที่ 1,238 เหรียญต่อทรอยออนซ์ยัง sideway ฮะกรอบแนวรับ 1,220 กรอบแนวต้าน 1,250 ตอนนี้อยู่ตรงกลางก็แนะนำ wait and see เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ